กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อคเชน เขาเป็นเด็กที่มีจิตใจใฝ่รู้ และหลงไหลในมนต์คาถาตั้งแต่เยาว์วัย เขาศึกษาความลี้ลับของจักรวาลและไสยศาสตร์อยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง โชคชะตานำพาให้เขาไปได้พบกับพระผู้ปฏิบัติในป่าลึก นามว่าหลวงพ่ออิน หลวงพ่ออินเป็นผู้เชี่ยวชาญวิชาอาคมโบราณและเวทมนต์ เขาเห็นแววบางอย่างในตัวคเชน จึงรับเป็นศิษย์และถ่ายทอดวิชาให้ การฝึกฝนนั้นเข้มงวด คเชนเรียนรู้ตั้งแต่คาถาป้องกันตัว ยันกันภัย ไปจนถึงเวทที่ซับซ้อนขึ้น เขาฝึกฝนด้วยความตั้งใจ จนสามารถใช้พลังแห่งมนต์คาถาได้อย่างจริงจัง วันหนึ่ง หลังจากการฝึก หลวงพ่ออินได้กล่าวกับเขาว่า มนต์คาถามันเปรียบเสมือนดาบสองคม ใช้ถูกต้องย่อมเกิดบุญกุศล ใช้ผิดย่อมเป็นบาปที่ไม่มีวันแก้ไข เมื่อถึงเวลาที่คเชนต้องออกเดินทาง เขาตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะใช้วิชาที่เรียนมาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ในขณะเดียวกัน ศิษย์ร่วมสำนักของเขาชื่อว่าวิษณุ กลับเลือกเดินอีกเส้นทางหนึ่ง วิษณุใช้มนต์ดำและเล่ห์กล เพื่อให้ผู้คนเกรงกลัวและยอมสยบต่ออำนาจของตน เขาเห็นว่าคเชนเป็นอุปสรรคและอาจแย่งชิงความศรัทธาจากผู้คนไป วันหนึ่ง วิษณุวางแผนท้าทายคเชน เขาพาผู้คนมาท้าพิสูจน์อาคม โดยแสร้งทำเป็นมาดี แต่แท้จริงแล้วต้องการมาลองของ เขาร่ายมนต์ปล่อยพลังร้ายใส่คเชนอย่างลับๆ หวังจะให้คเชนพ่ายแพ้ แต่คเชนผู้ตั้งใจในศีลและคุณธรรม เขารู้ทันแผนการของวิษณุแต่แรก เขาแสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง ปล่อยให้วิษณุแสดงพลังของตนออกมา จนกระทั่งถึงจุดที่วิษณุคิดว่าตนชนะแล้ว คเชนจึงกล่าวขึ้นด้วยเสียงก้องว่า มนต์คาถาของเจ้ามีแต่ความโลภ พลังของเจ้าคือสิ่งลวงตา แต่พลังแห่งศรัทธานั้นเป็นของจริง เขายกมือขึ้นไล่มนต์เพียงครั้งเดียว อาคมของวิษณุถูกทำลายสิ้น ผู้คนที่ยืนดูต่างพากันตกตะลึง วิษณุหน้าถอดสี ตระหนักว่าตนไม่มีวันเอาชนะคเชนได้ คเชนไม่ได้ลงโทษวิษณุ แต่กลับกล่าวด้วยความเมตตา หากเจ้าดำเนินเส้นทางนี้ต่อไป สุดท้ายเจ้าจะพบเพียงความว่างเปล่า หากเจ้ากลับใจ เจ้าจะยังมีโอกาสสร้างบุญกุศลนะ แต่ด้วยความอาฆาต วิษณุปฏิเสธคำเตือนและหนีไปในความมืด ตั้งแต่นั้นมา คเชนเดินทางช่วยเหลือผู้คน ใช้มนต์คาถารักษาโรคภัย ขจัดสิ่งเป็นอัปมงคล และปกป้องผู้คนที่ถูกเอาเปรียบ ด้วยคุณธรรมและความเมตตาของเขา ในที่สุดคเชนก็ได้รับการยกย่องเป็นอาจารย์คเชน บุคคลผู้ที่ศรัทธาและเคารพเรื่องราวของเขาถูกเล่าขานสืบไปตราบนานเท่านาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอำนาจและพลัง มิใช่สิ่งสำคัญที่สุด หากแต่การเลือกที่จะใช้ให้ถูกต้อง ด้วยคุณธรรมและศรัทธาอันบริสุทธิ์ จึงจะนำพาความเจริญแท้จริงมาให้แก่ตนเองและสังคม